อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะว่าวันนี้เราจะได้พบกับอาจารย์ไข่คทาวุฒิทองไทยแห่งวงมาลีฮวนน่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกๆก็ยังผมยาวเหมือนเดิมนะ
ครับยาวบ้างสั้นบ้างครับ
ยาวบางสั้นบางสบายดีนะคะ
สบายดีครับ
ค่ะเราก็จะต้องเปิดลิ้นชักความทรงจำคุยกันตั้งแต่วัยเด็กหน่อยนะคะอาจารย์ค่ะ
ได้ครับ
อาจารย์ยังดูหนุ่มอยู่เลยนะเรียกอาจารย์แล้ว เกิดที่ไหนคะเป็นคนจังหวัดไหนคะ
ผม เกิดในตำบลเล็กๆที่เป็นชายขอบจังหวัดชายแดนด้ามขวานของประเทศไทย
ค่ะ อืม
มัน เป็นของชายขอบสุดเลยของจังหวัดสงขลา
โอ้โหใต้เลยเนาะ
ติด จังหวัดปัตตานี เพราะว่าทางหลวงมันเป็นปัตตานี
อืม อืม
แล้วก็โตมาในเติบโตในครอบครัวฐานะ ยากจน แต่ไม่ได้ใช่แต่ไม่ได้สมซ้อนะแต่ว่าก็มาเช่าบ้านอยู่
ก็คืออยู่สงขลานั่นแหละใช่ไหมคะ อืม อืมเป็นไงเป็นยังไงคะยากจนไม่ได้สมซ้อ
ก็คือหมายถึง
จนแต่เราแข็งแรงทำมาหากิน
ก็มี กินหมายถึงว่ามื้อกินมื้อ
อืม ค่ะ
พ่อเป็นแพทย์แผนโบราณ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอาชีพเสริมคือตัดผมด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ครับส่วนแม่ก็เป็นแม่ค้า
ค่ะ
ขายของ
อืม
นะครับเรามาเช่าบ้านอยู่ในเป็นบ้านเช่าชั้นเดียวที่ติดกันเป็นแถวนึกออกไหม
อืมอืมอืม
นึกหนังสมัยสรพงษ์ดามดัสกรเดชา
โอ้โหสมัยนั้นเลยที่ไปต่อสู้กันตามขอบชายแดนนั่นน่ะ
เปลี่ยนวิถี ประมาณ ครับ
ฮะ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมประมาณนั้นวิถีจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ <laughs> ระเบิดภูเขาเผากระท่อมโอ้โห ดูแล้วแบบว่าน่าสนใจ
ครับ
แล้วอยู่ตั้งแต่หมายถึงว่าตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
รกผมฝังที่นี่แหละครับ
รกเผาฝัง โอ้โห ขอซื้อเลยศัพท์คำนี้
ครับ
รกฝังอยู่ที่นี่แล้วเรียนหนังสือก็ที่นั่น
ครับมันเป็นดินแดนของวัฒนธรรมหลากหลายตำบลเล็กๆตำบลนี้เป็นตำบลทางผ่าน
ค่ะ ชื่ออะไรคะชื่อตำ
ชื่อตำบลลำไพร
ลำไพร
ครับมีวัฒนธรรม มุสลิมคนมุสลิมประมาณ 60%
แต่อาจารย์ดูไม่เป็นคนใต้เนาะอาจารย์ยังขาวไง
คนไทย ครับอาจจะเป็นสายเลือด พวกกรุ๊ปไลขานมั้งครับ
<laughs> นึกว่ากรุ๊ปเลือดอะไรผิวขาวกรุ๊ปไรคานโอ้โห ดีดีดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมโตในขณะที่ สังคมไทยยังเป็นประเทศ ที่ยังด้อยพัฒนา
ตอนนั้นนะโอ้ย้อนไปหลายปีแล้วหลายสิบปี
แล้วก็ ที่บ้านมันโรงพยาบาลไม่มี
อืม
ผมเกิดกับหมอตำแย
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะใช้ไม้ไผ่
แต่คุณพ่อเป็นหมอเองก็น่าจะมีความรู้
ไม่ครับไม่พ่อก็มีความรู้แต่ว่าเป็นผดุงครรภ์เป็นหมอตำแยอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ก็ใช้ไม้ไผ่ตัดสายสะดือ
โอ้อันนี้คือคุณแม่คุณพ่อเล่าให้ฟังใช่ไหมเนี่ย
นะเป็นเราคงไม่รู้หรอกครับว่าเราเกิดยังไง
<laughs> แล้วพี่น้องกี่คนคะอาจารย์คะ
ผมมีพี่น้องน้อยครับ3 คนเอง
สามคน
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
เป็นคนที่เท่าไหร่คะ
ผมคนสุดท้องครับ
คนสุดท้อง ค่ะแล้วก็เราก็เหมือนกับว่าก็โตมาในชนบทเรียนหนังสือที่นั่น จนถึงอายุเท่าไหร่คะ
7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบครับ
อืมได้ย้ายไปไหนฮะ
ประมาณ ก็ ความที่เป็นฐานะยากจนนะแต่ว่าแม่กับพ่อก็คือต่างก็ มีทรัพย์สมบัติก็ยกให้พี่น้องหมด ประมาณคนหนุ่มสาวที่มีความรักของยุคสมัยทุกคนทั้งหมด ก็หอบหิ้วกันมาสร้างครอบครัวของตัวเอง
อืม
มาอยู่ในแผ่นดินที่ตัวเองก็ไม่รู้จัก ก็ต้องปักกัดตีนถีบก็ใช้วิชาชีพที่ตัวเองมีแล้วก็ประกอบกับสังคมไทยมัน เป็นสังคมที่อุปถัมภ์เยอะใช่ไหม
อืม
แล้วก็ผมเกิดมาหลังจากโตขึ้นนะมาวิเคราะห์เองก็คือหลังสงครามโลกครั้งที่2ประมาณ 20-30 ปี
อืมค่ะ
ซึ่งมันก็แบ่งขั้วชัดเจนระหว่างอเมริกากับรัสเซียและจีน
อืม
ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ ที่บ้านเราก็เห็นการ แบ่งขั้วของจีนคอมมิวนิสต์ธรรมดาของมนุษย์เนาะ แยกเผ่าพันธุ์ของตัวเองกันไปตั้งแต่เล็กๆส่วนแม่ก็มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ
เออ อืม
เพราะแม่นี่สืบเชื้อสายไปถึงเจ้าเมือง
โอ้โห
ทางนู้นเลย
เลยผิวขาวเลยเนี่ยเป็นลูกเจ้าเมือง
แต่ ใช่ ครับเจ้าเมืองหนังตะลุงมันครับ
<laughs> เออนี่แสดงว่าโอ้โหตอนเด็กๆนี่ก็เรียกได้ว่าใช้ชีวิตเหมือนกับว่าคือใช้ชีวิตที่แบบเราได้เห็นน่ะความยากลำบากของพ่อแม่
เป็นเรื่องดีเลยเป็นเรื่องดี
ที่เลี้ยงดูเรามาทำให้เราแข็งแกร่งเหมือนกัน
ผมเติบโตในท้องนา ในท้องทุ่งนา ในวิถีน้ำใสใจจริงจริงๆ
อืม
ที่บ้าน มีทั้งโบสถ์พุทธ โบสถ์ของมุสลิม
อืม
โบสถ์ของคริสต์มีครบหมดเลย
ค่ะ อืม
เช้าขึ้นมานี่จะได้ยินเสียงละหมาดตี 5คุณเปิ้ลลองนึกดูว่ามีหมอกต่างจังหวัดเนาะ
ค่ะ
ไม่มีรถไฟฟ้าไม่มี iPad ไม่มีการเซตไม่มีการอะไรต่างๆ มีเสียงละหมาดเสียงสวดมนต์ แล้วผมก็โตกับทุ่งนาไม่มีหมู่บ้านจัดสรร ไม่มีลูกหลานขายที่ดินเพื่อมาทำหมู่บ้านจัดสรรคนยังไม่เยอะ
อืม
ผมก็ยิงนกตกปลา
แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ ค่ะ
ตามภาษาของเด็กบ้านนอกทั่วๆไป
อืมค่ะ
ซึ่งมีเป็นอย่างนั้นไม่ได้มีอะไรพิเศษ
และพี่น้องสามคนนี้ก็จะผูกพันจะเล่นด้วยกันดีอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดไหมฮะ
ก็ ต้องเล่นกับเด็กนอกบ้าน
อืม
เพราะว่า ผมเป็นผู้ชาย
เพราะว่าเล่นกับพี่ผู้หญิงเล่นแล้วไม่สนุก
เป็นลูกโทนนะพูดอย่างนั้นง่ายๆ
อืม ผู้หญิงคือพี่น้องผู้หญิงทั้งคู่เขาก็เล่นกันเองเราเป็นน้องสุดท้องผู้ชายเราก็เลยต้องออกนอกบ้านไปเล่นกับเด็กผู้ชายด้วยกัน
ก็เป็นเรื่องปกติ
เขาเล่นอะไรกันนะคะตอนนั้น
สมัยนั้นก็คือคนเล่นกับคนนะครับ
คนเล่นกับคน
ก็หมายถึงว่ามีเพื่อนเป็นของเล่นกันและกัน เราไม่ได้มี iPad ที่ต้องอยู่หน้าจอคนเดียวเหมือนเด็กในยุคปัจจุบัน
<laughs> เออโอเคเข้าใจ อ่า
ใช่ไหมเราก็จะไปไหนก็จะไปเป็นฝูงกัน
ใช่ใช่ อืม
เวลาไปยิงนกก็จะมีหมาไปยิงแลนก็จะมีหมาตัวหนึ่ง หมาที่เราผู้ใหญ่ก็บอกให้กินรังผึ้งมันจะดุ
อืม
เหมือนยิงแลนเข้าไปยิงก็มีหนังสติ๊กแต่สมัยนั้นใครยิงนกได้นี่ แล้วก็เอาเลือดนกมาทาตรงปางนู หนังสติ๊กอ่ะ ก็จะเท่มากแล้วหนังสติ๊กนี่ปางนูไม้นี่ก็ต้องมีอีกต้องเป็นไม้
โอ้แล้วทำกันจริงเหรอฮะ
ก็อย่างนั้นจริงๆไม้ ไม้ก็ต้องไปหาจากรากของไม้ที่แข็งแรง
อืม
หนังก็ต้องแบบใช่
อืม
ซึ่งวิธียิงนกตกปลามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องโหดร้ายอะไรเพราะเราก็อยู่ในบ่วงโซ่ของการฆ่ากันกินอยู่แล้วนี่เพียงแต่จะบ่วงโซ่ฆ่าโดยตรงหรือว่าบ่วงโซ่ที่ไปหยิบของที่แพ็กเกจอยู่ในห้างมากิน
อืม โอ้โหเออครีเอทีฟนะช่วยจดคำของอาจารย์เอาไว้ด้วยจะได้นำขอยืมนำไปใช้หน่อยนะคะ
ได้ครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต่างเป็นบ่วงโซ่ในการกินทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการยิงโดยตรง
นั่นเลย เอาไปสร้างเป็นละครเลยคำนี้บวกซั่วเออ
ยิงโดยตรงมัน ไม่ได้
ค่ะและทีนี้เรื่องของดนตรีในฐานะที่เป็นนักดนตรีดนตรีนี่มาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะหรือว่ายังไม่มา
ผมได้ยิน
หรือว่ายังยิงนกตกปลาไปก่อน
ผมโตมาได้ยินเสียงดนตรีแรกก็น่าจะเป็นเสียงของเสียงละหมาด
อ๋อเสียงละหมาด
ของในมัสยิดเสียงสวดมนต์ แล้วข้างบ้านก็จะเปิดเพลงทูลทองใจ
โอ้โห
ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้งาม
เพราะเลย อ่า
ฟังแล้วไม่อยากจะตื่นนะเนาะตีห้า
หลับต่อดีกว่า
ยังไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีใดๆทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะ
อากาศอย่างเย็นเลย
เออ
แม่ก็ตั้งเตาหุงข้าว แล้วก็เขาเรียกว่าข้าวดงข้าวอะนึกออกใช่ไหมก็รินน้ำเอาน้ำข้าวใส่เกลือนิดๆให้ลูกกินกัน
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าโอ้แข็งแรงเลยอย่างนั้นน่ะ
ในตอนเช้าเราโตมากับน้ำนมแม่โดยตรงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ก็จริงๆคือได้ยินเสียงเพลงแค่นั้นแต่ยังไม่ได้สัมผัสเครื่องดนตรีเป็น
มีสมัยนั้นมันอย่าลืมว่ายุคเมื่อหลายปีก่อนมันไม่มีดนตรีมากมาย
มีไหมคะ อืม
มีแค่ลูกทุ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีหนังตะลุงมีมโนรามีรองแงง
อืมอืม
มีรองแงง
อืม
นั่นแหละเป็นดนตรีที่
โดยเฉพาะทางใต้นะศิลปะพื้นเมืองของเขานี่โอ้โหน่าดู
มี ลิเกป่า
ค่ะ
มีโนราลงครูซึ่งก็เหมือนกับการเข้าทรงชนิดหนึ่ง
อืม
มีกาหลอดนตรีที่เพื่อนเป็นเพื่อนศพ
อืม อืมอืม
ซึ่งก็มีความเชื่อว่าจะต้องสร้างกระต๊อบอยู่ข้างในแล้วก็ออกไม่ได้จนกว่าจะพิธีศพเสร็จ
อื
ผมโตขึ้นมาทันในชุดรุ่นกระดานชนวนรุ่นสุดท้าย
ม อ๋อโอ้แสดงว่าในยุคนั้นนี่ยังไม่มีดนตรีสากลเท่าไหร่นะ
น่าจะเป็นยุคของช่องสี่บางขุนพรหมมั้ง
ช่องสี่บางขุนพรหม
แล้วก็เป็นช่อง AM
ขาวดำขาวดำ
ขาวดำ
ขาวดำ AM
ขาวดำ ขาวดำนี่เป็นทีวีแล้วทีวีที่ตำบลมีอยู่เครื่องเดียว
อืมช่วยกันดูสนุกดีนะแบ่งปันกัน
ก็วิ่งไปดูว่าบ้านของคนรวยที่สุดก็จะมีอยู่หลังเดียว
เออ
เราก็วิ่งไปดูเวลามีสมัยนั้นก็มีไอ้มดแดงแล้ว
อ่า
ยังไม่มีโดมิตะยังไม่มีชินจัง
อ๋อ
เป็นหน้ากากเสือ
อ๋อมีหน้ากากเสือ
ยังมีหนุมานเลยเจ็ดยอดมนุษย์กับหนุมานประมาณนั้น
อ่า อืมตอนนั้นเพลงก็คงจะมีบ้างแต่อาจจะยังไม่ได้เฟื่องฟูเท่าไหร่
ก็ยังมีนิดเดียวช่องทางฟังได้นิดเดียวเป็นละครเกตทิพย์ยังมีจุลีโอสิริเป็นนักพากย์รองข้อมูลคดีเสน่ห์โกมารชุน
มีนิดหน่อย ค่ะ อ่า อ๋อ โอ้เอายุคนั้นเลยเอ้ยเราก็ยุคไม่ไกลกันเท่าไหร่นะเนี่ย <laughs> เป็นยุคใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆเลยแล้วมีนักพากย์อะไรที่เสียงผมอะไรนะ ที่เป็นนักพากย์เมื่อเช้านี้นายกรัฐมนตรีพูดเร็วๆที่เสียชีวิตไปแล้ว จำได้ไหมครับคุณเปิ้ล
จำได้จำได้
ประมาณนั้นเราร่วมสมัยกันอยู่แล้ว
ได้ จำได้จำได้จำได้แล้วความฝันในวัยเด็กฝันอยากเป็นอะไรฮะ
โอ้ยผมฝันเยอะครับอยากเป็นสถาปนิกก็อยากจะเป็น
อื
ยุคนั้น
แต่ยังไม่ได้ฝันถึงขนาดจะเป็นนักดนตรี
ไม่เคยอยู่ในความคิด
ไม่เคยเลย
แต่ร้องเพลงกลางร้องเพลงตลอด
ร้องเพลงตลอด
ร้องเพลงก็คือร้องแบบก็เหมือนมนุษย์ทั่วไปที่เป่าผิวหรืออะไรเงี้ยสนุกดี
เพลงประจำในวัยเด็กมีไหมฮะ
ก็ร้องเท่าที่จำมาในยุคนั้นว่ามีเพลงอะไรดังแล้วก็ร้องอย่างนั้นไป
พวกทูลทองใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทูลทองใจบ้างแล้วยุคนั้นคาราวานเพิ่งออกจากป่านี่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มีแล้วคาราวานก็เข้าป่า
เดือนเพ็ญอะไรพวกนั้นเลยยังไม่ถึงเดือนเพ็ญ
ยังเลย เป็นแฮมเมอร์เพิ่งออกใหม่ๆมั้งเพิ่งได้ชนะเลิศโฟกจากธรรมศาสตร์
แฮมเมอร์ อืมอืม
แล้วจรัญมโนเพชรเพิ่งแหลมคมมาจากทางเหนือ
อ๋อยุคนั้นพี่ตอนนั้นกี่ขวบคะ10ยังประมาณ
ประมาณนั้นประมาณ
10 ขวบ
แล้วก็ ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
วงพวกบลันดี
อ๋อมีบรันดีด้วยโอเคโอเค
อะไรพิง อะไรต่างๆยังไม่เกิดมั้งวงนั้นนะเพิ่งมา
โอเค อ่า อ่า
ครับ
อันนั้นคือวัยเด็กนะคะส่วนวัยรุ่นจะเป็นยังไงวัยรุ่นยังคงอยู่ที่สงขลาอยู่ไหมฮะหรือว่าเริ่
ยังอยู่เริ่มแล้ว
ม
เริ่มจากเข้ามาสงขลาเข้ามานครศรีธรรมราช
มานครศรีธรรมราชแล้วมาสู่เมืองที่ใหญ่ขึ้นและชีวิตวัยรุ่นเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนสีสันในชีวิต มีมากมายขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ